Queen of Phuket.
มาเป็นของขวัญให้กับนักท่องเที่ยวและ
ก่อนเออ หญิงลพบุรี ซึ่งไม่เอ่ยกับน้องเบลนฤมลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้รอบ Queen of Andaman แล้วนะคะทุกคนค่ะ และตอนนี้วีเจน้ำสดก็อยู่ใกล้ๆกับมงกุฎนะคะ ผู้ที่ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ในคืนนี้นะคะวิมงกุฎสวยมาก ทุกคนเดี๋ยวไปซูมไปดูใกล้ๆกัน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะมงกุฎ Queen of Andaman Oh my god หรือ Queen of Phuket นั่นเองนะคะ ทุกคนสวยมาก หูมูลค่าหลายล้านบาทเลยนะคะทุกคนดูสิ Universe สุดๆสวยมากทุกคน โอ้โห สวยมาก
วันนี้ใครใส่สีนี้
แพรวนิช
แพรวณิชเรืองทอง กรุงเทพมหานคร
ชุดสวยมากทุกคนระยิบระยับตาแตกเวอร์ฟาล่าฟาใจ oh my god สวยจริง แพรวนิชเรืองทอง โอ้โห โอ้โห แม่ สิบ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  พลอยกุหลาบนะคะ สาวผิวแทน ฟันขาวมาก สวยมาก โอ้ยป๊อป เปลี่ยนลุคเวอร์ จากสาวหมวยนะคะ เป็นสาวคม ชุดระยิบระยับเวอร์เยเนเน่ oh my god เรามาลุ้นกันว่าชัยนาทจะเล่นผ้าแบบไหนนะคะทุกคน อ่ะ ยังไง ชีจะโยนผ้าไหม อ่า เบาๆ อ่า ม้วนฟิล์มนะคะ ชีมาแบบว่ามีสร้อยเพชรบนหัวด้วยนะคะ แสกกลาง และชุด โอ้โห ระยิบระยับ ประดับด้วยเพชรนานาชาติ สวยมาก ก็ดูการโพสต์เลิศเกิน เออ วันนี้มะนาวไม่เปรี้ยวนะคะ วันนี้มะนาวหวานมาก กับสีชมพูบ๊อบฟูจิมินเวอร์ ยอมใจชีนะ ชุดมีความประดับมุกระยิบระยับ มีความเป็นภูเก็ตจริงๆ ท้องทะเลแห่งอันดามัน ต้องเข้านะ top ยี่สิบเนี่ย สวยนะ กิกกี้อ่ะ วันเนี้ย ชุดก็คือระยิบระยับ ประดับด้วยเพชรสีฟ้า ก็คือท้องทะเลแห่งภูเก็ต อันเนี้ยลูก เผ็ดมากคมเวอร์ สาวลูกครึ่งไอวอรี่โคสต์ไทย oh my god เออ เอาเซ นางพญาที่โผล่มาจากท้องทะเล เลิศเกิน ข้างหลังนะผ้าลอยเวอร์โอ้วันนี้ฮานา แรงมาก ชุดสีน้ำเงินระยิบระยับความเป็นท้องทะเลแห่งอันดามัน ตั้งหม้อสูงมวยสูงโอ้ my god หน้าก็คือแบบ โอ้โห น้องฟาดมาก ฉีกมาเลยค่ะชุดเป็นสีเหลืองเลยค่ะ เลิศมาก สีเหลืองน่าจะหมายถึงพระอาทิตย์นะคะแห่งท้องทะเลภูเก็ต แอบพลอยโอ้ เลิศ ไอ้ยายเนย จึ้งอยู่นะเขามีลูกเล่นเออมีหมวกถอดด้วยเลิศเลิศเลิศ ชุดนะคะทุกคนที่ครอบครัวน้องทำกันเองนะคะทุกชุดที่น้องประกวดนะคะเลิศมากสวยนะ นานใดๆคือชอบผมมาก เหมือนเจ้าสาวอะ เลิศเกินฟาร์มผมสุดๆไปเอามองดีนะคะโอ้โห เลิศ elegant สุดๆและนี่คือประจวบคีรีขันธ์และทีมของเขามีดีอยู่ตรงนี้นะคะ กรี๊ดแรงมากกรี๊ดแรงเกิน เออวิวน้ำชิมาสีแดงเลยนะแห่งท้องทะเลนะจ๊ะเออพระอาทิตย์ที่ตกกระทบทะเลก็จะเป็นทะเลสีแดงพะเยาสวยนะ ไทยแลนด์พังงามาแล้วโอ้โห ความหมุนความพลิ้วนั้นต้องยอม และชุดก็คือแตกต่างมากมีขนนกด้วย หรือนี่คือราชินีแห่งท้องทะเล เลิศเกิน ชุดแบบระยิบระยับมากขนนกคือขนมาทั้งฟาร์มนกนะคะ นี่แหละถูกต้อง ฟองมุทิตานะคะทุกคนโอ้โห มาในชุดสีทองระยิบระยับโอ้ โยนผ้าโซจึงมาก ความโพสเอ็นนั้นโอ้โหยอมแล้ว ภูเก็ตมาแล้วค่ะ
ภูเก็ต
เออ เจ้าภาพสาวเจ้าภาพมาแล้วยังไงทุกคน ซึ่งไม่เอ่ยกับน้องเดลนฤมล พิมพ์ภักดีอ่ะเดี๋ยวได้ดูสูงๆ สวยมาก ตัวเล็กมากสาวแม่ฮ่องสอนลูกครึ่ง สวย หวานมากนะวันนี้ทารานะคะ สวยหวานมาก แล้วอกเอวโพกนั้น ลพบุรีคือแบบเป็นเทสหุ่นดีทุกคนเลยนะ มันแน่นมากอะเนี่ยชุดอะเอาดีๆ โอ้โห ปัวมาก สวยมาก หญิงหายใจออกไหมลูก ฉีกมากมาในชุดสีดำ เลิศเกิน ฉีกเพื่อนสุด ยังไงลูก ฉีกเพื่อนมากไว้ถอดได้อ้า เออมีลูกเล่นว่า ลูกก็มาชุดสีดำเออเลิศเลิศเลยทีมส่งขาฉันยอมใจฟาร่า ฟาร่าคุณยายมากเลิศเกินมันปัว ยอมใจมากสวยมากครีม แล้วหุ่น โอ้โห เลิศกราบแล้ว โอ้โห แล้วระยิบระยับอะไรขนาดนั้นนะไหนลูก โอ้โห ชุดแบบตาแตกมาก ระยิบทั้งตัว ค่ะ สาวลูกแก้ว วันนี้ชีมาแบบแพงเป็นนกนะคะ แห่งท้องทะเลภูเก็ต โอ้โห เอาสิ หมุนไปเลยสองรอบ นกบินไปเลยค่ะ หมุนพวงสองรอบ ยังไงต่อลูก มีอีกไหม มีลูกเล่นอีกไหม โอ้โห เด็กสิบเจ็ดอ่ะ มันเก่งจังวะ เออ เด็กสิบเจ็ดเก่งมาก แล้วเรียนเอง ฝึกเรียนเดินเองอะไรทุกอย่าง กำลังใจชีเยอะมากนะ แตงกวาสระแก้ว วันนี้มาในชุดสีชมพู เธอคือพลังแห่งความเป็นหญิงที่มีความฝันคนหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแตงกวาวีรดา แล้วค่ะ ปวีณา ปวีณาสิงห์ มิสยูนิเวิร์สสระบุรี
ปวีณา สิงห์ สระบุรี
อ๋อ ตาแตกมากชุด มีความระยิบระยับและมีผู้ ด้วย สีส้มอารามงามตา ยังไง เออ รถเกินสวยอ่ะเธอเออหมุนไปหนึ่งแมท สวยมากชุด ใจยายขิงนะคะ ที่ป่วยท้องเสียอาการหนักตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ ถอดน้ำเกลือเพื่อมาขึ้นรอบนี้นะ เป็นกำลังใจให้กับชีมาก สีหน้าก็คือมองไม่ออกเลยโอ้แอบไปนิดนึง น่าจะไม่ค่อยมีแรง หุ่นยังไม่พลิ้วต้องเป็นกำลังใจให้กับชีนะคะ สวยนะ อุตรดิตถ์ชุดแบบ เป็นผู้ผู้อ่ะเลิศเกิน I love จบได้ปึ้งนะคะ กับมาย่าอำนาจเจริญ สวยนะเธอ เลิศดีกับวีนานะคะ สระบุรีนะคะกับ Best Photogenic นะคะ
เชิญท่านแรกก่อนนะครับ กับจังหวัดสระบุรี
รับไปแล้วรางวัลแรกค่ะ วีนากับ Best Photogenic ที่สองนะคะ กับ Best Photogenic ภูเก็ตเดลนรมน
และอีกหนึ่งท่านครับกับตำแหน่ง
คนที่สามแพรววณิชเรืองทอง Best Photogenic หรือนี่คือ top สาม
คือ Best Content Creator by The Title ครับจะได้รับเงินรางวัล
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า
สามหมื่น บาทซึ่งมีทั้งหมดทั้งสิ้น
แบบเนี้ย
สอง รางวัลด้วยกัน
ปัวนะ
เชื่อว่าทุกท่านนะ
วีนาคว้าสองรางวัลแล้วนะคะ Best Content Creator ที่สองสำหรับ Best Content Creator นะคะ น้องพลอยอมรดี เออ top สี่แล้วไหมอะ
ครับนั่นก็คือ Miss Cora ครับซึ่งตำแหน่งนี้ครับจะได้รับเงินรางวัลสามหมื่น
อีกคนนึงใครอะซึ่งหายังไม่เจอเหมือนกันตอนนี้ คว้าสามรางวัลซ้อนแล้วนะคะทุกคนกับมิสโคระ นั่นก็คือโรงแรมที่เป็นสปอนเซอร์การเก็บตัวครั้งนี้นั่นเองนะคะ ปังไม่ไหวสระบุร
แสดงความยินดีกับ
ี ปทุมธานี นะคะคว้า
Thank you very much, Miz Warren Chen, Ayana Branding Director, for joining us.
อีกรางวัล หนึ่งมิสอายาน่านะ คะ เลิศเกิน
พร้อมดอกไม้ช่อสวยนะครับ ให้กับผู้ได้รับตำแหน่งด้วย Thank you very much ครับ
ยินดีด้วยค่ะ ยี่สิบ คนแรกนะคะ วีนาค่ะ
Congratulations to สระบุรีนะโหวตมาเป็นอันดับสามครับ
ของกรุงเทพมหานครค่ะ ที่สามนะคะเพชรบุรี
ไปกันต่อนะครับกับอันดับที่
ที่สี่ภูเก็ตค่ะ ค่ะ นครศรีธรรมราช อุดรธานี มานะคะ อุดรธานี และต่อมาปทุมธานีค่ะ มาด้วยอุตรดิตถ์ค่ะ สวยมาก ที่ราชบุรีค่ะ ทาราให้นะคะ สงขลาเข้ามาแล้วจ้า ให้นะคะ ลูกแก้วสมุทรปราการเข้ารอบแล้วค่ะ ต่อมาด้วยแองจี้สุพรรณบุรีค่ะ
ลำดับ
อายสมุทรสงคราม พิชชาภาจันจิตพังงา ด้วยพลอยกุหลาบขอนแก่น นะคะ ดีใจยิ่งกว่า พี ดีนั่งอยู่ตรงนี้ เออ มาด้วยประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ด้วยฮานาชีแก้มือได้แล้ว เมื่อวานชีน้อยมากชุดว่ายน้ำเก่งมากลูก มาด้วยกีกี้นครนายกนะคะ ตามที่วีเจนมสดเคาะเลยจ้ะนาวไม่หลุดโผค่ะ เข้า top ยี่สิบเรียบร้อยแล้วค่ะ
และความสามารถมากๆเลยนะครับกรรมการจึงเล็งเห็นถึงความสามารถของ
เมีย นครปฐมขาดไม่ได้เลยนะคะ มาเป็นจังหวัดตราดอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ
เพราะฉะนั้นครับเรายังเหลืออีกหนึ่งที่เท่านั้นครับกับไทย
ไทยค่ะจาก top ยี่สิบกลายเป็น top ยี่สิบสองค่ะ
ใน Top ยี่สิบสองนี้ได้แก่
ขาดอีกหนึ่งท่านค่ะ
จังหวัดลบ Our top twenty-two for tonight, Queen Of Phuket สำหรับช่วงนี้นะครับต้อง
ท้าย ลพบุรี ตามคาดเลยค วันนี้ชนแสงมากนะคะน้องหญิงลพบุรี มาแล้วค่ะกับกรุงเทพมหานครนะคะกุหลาบนะคะ โอ้หวานมากมะนาวสวยหวานมากเออเครื่องหน้าเครื่องผมเครื่องประดับเนเน่วันนี้โดดเด่นนะคะ แล้วจ้าซาเนียลูเบีย มาแล้วค่ะนครพนมพานามปอยอมองดีบราซิลโอ้โหใช่ประจวบคีรีขันธ์โอ้โห เอเลน ชาพาเออบองเพชรบุรี เอาภูเก็ต มาในชุดสีทาราหวานมากเป็นสาวหวาน หญิงลพบุรี สงขลาโอ้โหดูผมอะ เด็กนี้มีของสุดๆ ดูการเดิน ใดๆแอบชอบผมมากคือลอยอยู่มหาสมุทรนีนาสระบุรี สวยมาก สิบสองคนแรกนะคะกรุงเทพมหานคร
Joining us for
ที่สองนครศรีที่สามประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
become the Queen of Phuket tonight. So
สมุทรปราการ มาสงขลา
one of the top twelve.
ห้ามพลาดค่ะ สาวสระบุรี ภาพ ก็ไม่พลาดค่ะ
Please welcome นครนายกต่อไปครับคอนทุมธานี
ด้วยนครนายก เชียงใหม่
แค่สองทีมเท่านั้นครับ
มาด้วยปทุมธานี
The last
ปิดจบมาที่ลพบุรี
สิบสองคนสุดท้ายครับ
ด้วยอุตรดิตถ์
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ปิดจบ
เราเชื่อว่าสิ่งที่ภูเก็ตมีมาตลอดตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและจะมีไปถึงในอนาคต คืออาหารการกิน ความน่ารัก วัฒนธรรมที่หลากหลาย และสิ่งนี้
ภูเก็ตเป็นเมืองการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลิ ศ
คือไข่มุกอันดามันที่งดงามมาตั้งแต่อดีตค่ะ ปัจจุบันเป็นเมืองที่ได้รับรายได้จากการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ มีทั้งความวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีพหุวัฒนธรรมที่น่าสนใจ และมีความงามของธรรมชาติ
คนภูเก็ตเม็ดใจละ
ว้ายเลิศน่ารัก
ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็ฝากภูเก็ต
พี่คิมเก่งมาก
ไว้ด้วยกับทุก ๆ ท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณที่คุณอย่างสูงนะครับคุณสุรศักดิ์เก็บตัวที่ภูเก็ตทุกแบรนด์ทุกโรงแรมทุกๆสินค้านะครับ
เก่งมากวันนี้บอสหล่อมาก ไฟสระบุรีเข้าคนแรกจากคะแนนโหวตนะคะ top five คนที่สองนะคะภูเก็ตเจ้าภาพนะคะ ให้สาวสงขลาตอบคำถามดีมาก คนที่ สี่อุตรดิตถ์
Five Queen of Phuket congratulations
ไฟคนสุดท้ายลพบุรี สวยมาก โอ้ มีเปลี่ยนภูเก็ตโอ้โห สงขลาน้องปรีม อุตรดิตถ์ ตามมาด้วยลพบุรีน้องหญิงนะคะ มือกันแล้วค่ะห้าสาวนะคะทุกคน ในระหว่างรอประกาศผลนะคะ เฮ้ยตื่นเต้นเวอร์ครีมได้รองอันดับสี่ค่ะเฮ้ย
ขอแสดงความยินดีด้วยกับสงขลานะครับผม อีกครับ
อ่าถูกต้องอันดับสองลพบุรีแน่นอนค่ะ หญิงลพบุรีค่ะ หญิงลพบุรี
แสดงความยินดีกับลพบุรี
อ่า Queen of Phuket
Been a very long journey for the ladies joining us in this competition.
ได้ แก่ วีนาหรือเดลคะ ทุกคน
It has been days of hard work and dedication in practice and rehearsal.
จากตอบคำถามที่ พี่เจจะให้เดลนะคะ
And this very moment,
วีนาไปเอามงใหญ่ลูก
we are going to announce the one and only who's got what it takes to take the title and the crown of Queen of Phuket.
ให้เดล ไปวีนาไปเอามงใหญ่
Ladies and gentlemen, friends and families, pageant fans from around the world, Queen of Phuket is
เดลนฤมลเดลนฤมล
Phuket!
เดลนฤมลภูเก็ตยินดีด้วยค่ะ Queen of Phuket มงคาบ้านเลิศ
Congratulations. และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณธีรศักดิ์ผลงามครับในการมอบตำแหน่งให้กับ Queen of Phuket ครับ
ต้องยอมนะ ตำแหน่งไม่ได้สำคัญเท่ากับ การปฏิบัติหน้าที่นี่คือคำตอบของเธอค่ะ
ซึ่งเธอจะได้รับนะครับมงกุฎประจำตำแหน่ง
เธอจะกลับมาพัฒนาภูเก็ตให้ดีทุกๆด้าน
นั่นก็คือ Queen of Phuket Crown มูลค่า ห้าแสนบาท และเงินรางวัลห้าหมื่นบาทครับ
มงกุฎมูลค่าห้าแสนบาทแรงมากว้าว
อ่ะขอเสียงแฟนๆหน่อย
เหมาะสมเหมาะสมเหมาะสม
โอ้โห
เลิศมาก
Energy สุดยอดจริงๆนะครับ
จังหวัดภูเก็ต
ว้าวเก่งมาก
ต้องขอแสดงความชื่นชมและยินดีจริงๆนะครับ ทุกคนทำงานหนักมากจริงๆนะครับ กว่าจะมาถึง moment นี้ และเป็น moment ที่ทรงคุณค่ามากๆ ต่อทั้งตัวผู้ได้ครอบครองนะครับ มงกุฎ Queen of Phuket และทุกๆคนบนเวทีแห่งนี้ด้วยครับ
เอาละครับน้องเดลครับกับภูเก็ตครับในช่วงนี้ครับอยากให้น้อง
ศรัทธาและเชื่อในความฝันของตัวเอง จงก้าวตามความคิดและความเชื่อมั่น พลังในตัวคุณ พลังในจิตใจของคุณ จะส่งให้คุณไปถึงฝั่งฝัน และเดลเชื่อว่าไม่ว่าทุกคนจะมีพื้นเพมาจากไหน พื้นฐานเราจะเป็นยังไง อย่าดูถูกตัวเองและก้าวต่อไปค่ะ เส้นทางฝันอยู่ไม่ไกล ขอแค่เราอย่าหยุดพยายาม ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับกับนี่คือ Queen
เดลน ยังไงคะลูกสาววันนี้ ทำเต็มที่ยังวันนี้
Miss you mom โอ้โห มีร้อยใส่ร้อยค่ะ
เลิศเกินใดๆคือฉันชื่นชมชุดนะ
สุดท้ายแล้วนะครับ
ฉันชอบอะมันมีความเป็นภูเก็ตอะมีความระยิบระยับ
ฝาก ทีมภูเก็ต
ว่าโอ้โหโอ้โห
ฝากน้องๆทุกคนที่สร้างผลงานให้กับจังหวัดภูเก็ต
โอ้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  ยยอมแล้วนะคะ นี่คือน้องเนย Miss Universe นนทบุร
ผม นะ ครับ นายธีรศักดิ์ผลงาม
ี
ชัดๆ และก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
สาวเมืองนนท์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 
พีดีจังหวัดภูเก็ตครับ
ว้ายนี่คือชุดที่ฉันอยากใส่ที่สุดนะคะ
ทุกคนนะฮะที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณทุกๆคนขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว
ชุดนี้ ฉันมีความรู้สึกแบบมันเป็นภูเก็ตสุดๆอะชุดเนี้ยมันมีความแบบว่า ใช่มันเป็นไข่มุกอันดามันน่ะเลิศเกินวันนี้ชีสวยชีเสิร์ฟมาก ดูดูโอ้โห ยังไง ทุกคนยังไง
ลุคนี้ผ่านไหมคะ
ผ่านมากเธอฟาดมากค่ะวันนี้ ฉันให้เลย
ขอบคุณค่ะแม่
อืม วันนี้วีเจนำสดตกขบวนอีกแล้วค่ะ มัวแต่ไปเก็บสัมภาษณ์ตั้งใหม่ไม่ทันค่ะ
เออเหมือนกันเลยอ่ะวีเจ
ดิฉันตกขบวนอีกแล
เหมือน้กัน
ว ชุดของกิกกี้นะคะทุกคนชอบมากเลยอ่ะ มันมีความเป็นภูเก็ตเป็นน้ำทะเล อ๋อ คอนเซปต์น้ำทะเลภูเก็ตใช่ไหมคะลูกสาว
ใช่ค่ะ ใช่เป็น
ไหนไหนลองหมุนให้ดูสิคะหนึ่งรอบหนึ่งแมตช์เออ เออ นี่แหละค่ะกิกกี้นครนายกรู้สึกยังไงบ้างภูเก็ต
วันนี้ดีใจมากทำเต็มที่มากๆเลยค่ะทุกคนตั้งแต่รอบเมื่อวานเดินชุดว่ายน้ำนะหนูก็สับตีนแตก
เออ
ไม่ได้
แล้ววันนี้เข้า top ยี่สิบสองด้วยรู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากดีใจ หนูดีใจมากตอนแรกก็แบบว่าภาวนาแบบนครนายกนครนายกแล้วมันเป็นลำดับท้ายๆเลยหนูก็แบบว่าอุ้ยนครนายกไหมแต่พอนครนายกปุ๊บดีใจมาก
เออ
แล้ววันนี้พี่ดีหนูมาด้วยกำลังใจก็มาเต็มเลยใช่ฝากเชียร์กิกกี้ในรอบ
ว้าย
prelim final ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ เจอกันค่ะทุกคนมา
ขอบคุณนะคะ
และนี่ก็น้ำส้มแฟนต้านะคะ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอลลูนปัญญายังไงคะ วันนี้ภูเก็ตจบแล้ว
วันนี้รู้สึกแบบว่าเต็มที่แล้วแม่ ถึงแม้ว่ามันแบบอาจจะมีแบบตะกุกตะกักนิดนึง แต่ว่าวันเนี้ยลูกสาวพอใจเพราะลูกสาวสวย
เออ ปัญญาล่ะ
ให้คุณแม่ recap หนูดีกว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้แม่คิดว่า
วิวันนี้ชีจึ้งนะ
เออ
ชีมาแบบเสิร์ฟอ่ะเออ
โอ้ยแสดงว่าคุณแม่ดูจริง
ใช
ใช่วันนี้ก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากเหมือนกันค่ะ
่
ผลแพ้แพ้ชนะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจกรรมการหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าเราชนะใจตัวเองมันก็เต็มที่ละ
ใช่
ก็จะชนะใจไปเรื่อยๆ จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องแล้วพรุ่งนี้ก็ปาร์ตี้กันแบบ
เสิร์ฟอย่างต่อเนื่องเออ ใช่แล้ว
สนุกสนานนะคะปลดปล่อยปลดปล่อย
พรุ่งนี้แหละคือวันของหนู
เอ้ย
คุณแม่มาไหม
มาสิ มาสิ
เลิศ
เราเจอกันเดี๋ยวเราชนดิ้งดื่มกันเออ
อ่าเจอกันนะคะ
มา สวัสดีค่ะ ยั ไงบ้างคะวันนี้กับรอบขวัญใจภูเก็ต
ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็
วิวาวนะซาเนีย
ชอบมากๆในลุควันนี้ ทุกคนอยากเห็นหนูลุคไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ
ชีฟาดจริงวันนี้ฉันให้ชีเลยนะคะ กับทาราเนี่ยออกมาเนี่ยเสียงกรี๊ดดังมากนะ หวานมากวันนี้เออ รอดมาก
ใช่ชุดของทาร่าเป็น I love pink ชอบสีชมพูมากๆแต่แต่ว่าชุดของทาร่ายาวมากยาวมากเกินมัน แต่ว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เพราะว่าเป็นมั่นใจทาร่ามีมั่นใจมาก
เลิศมาก เพราะฉะนั้นไปสู้กันต่อไปเนาะกับรอบอีกหลายรอบที่เราจะเจอนะคะ ฝากน้องซาเนียและทาร่าด้วยนะคะทุกคน